มีบางท่านไปทำงานศพ ไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะใน เมืองเช่น กรุงเทพหรือปริมณฑล การทำศพแต่ละครั้งได้ทราบข่าวว่า ต้องใช้เงินหลัก 5 6 7 หมื่นถึง 100,000 บาทต่อการจัดการศพแต่ละครั้ง อาตมาอยากเฝ้าถามหน่อยว่า เราสร้างวัดมาเพื่ออะไรอยู่ วัดในพุทธศาสนาแล้วเขาสร้างมาเพื่อ ให้ชาวพุทธ เอาไว้ประกอบ ฌานกิจเช่นทานศีลสมาธิ เอาไว้ศึกษาเล่าเรียน เอาไว้ให้ชาวพุทธได้มาบำเพ็ญบุญกุศล การ ประชุมเพลิงหรือการจัดการศพนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญบุญกุศล สำหรับชาวพุทธ อาตมาเข้าใจว่า วัดต่างๆต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าไฟมีค่าสัปเหร่อมีค่าเจ้าหน้าที่ อาตมาเท่าถามหน่อยว่า เราก็เอาตามความจริงวันหนึ่งเนี่ยเอาคิดค่าไฟ 1,000 บาทเนี่ย ก็ไม่ได้จะ มันก็แพงนั่นแหละแต่เอา 1,000 ตีไปเลย 1,000 ค่าพนักงาน สัปเหร่อหรือคนทำงานเอา สัปเหร่อให้สัก 1,000 ก็ได้ต่อวัน คนทำงานก็ให้สัก500ได้ต่อวัน ท่านทั้งหลาย อาตมาเชื่อว่าในภายใน3 วันเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็ไม่น่าจะเกินหลักหมื่นต้นๆ แต่ทำไมค่าใช้จ่ายแต่ละวัดจึงแพงเหลือเกิน อาตมาอยากหาทางออก เวลาท่านผู้มีฐานะหรืออันจะกิน มาจัดการศพ ก็ฝากบอกบุญให้ทางวัดบาปบอกบุญว่า มีท่านผู้ใดมีความประสงค์ที่จะร่วม บริจาค เอาไว้สำหรับศพที่ไม่มีญาติหรือที่ขาดทุนทรัพย์ ในการ ที่จะมาจัดการศพ อยากขอให้ท่านเจ้าภาพที่พอมีอันจะกิน ช่วย บริจาคเราก็จะเอากองทุนนั้นเอาไว้สำหรับ ให้ศพไม่มีญาติหรือบุคคลที่มี สภาวะทางสังคมที่น้อย มีพ่อแม่ญาติพี่น้องตายจะอยู่ใกล้เคียงกับวัดต่างๆที่กล่าวมาเบื้องต้นเขาก็จะได้เอาไปอาศัย ในการประกอบบุญกุศลประเพณี วัดเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน วัดเป็นที่บำเพ็ญบุญกุศลของชาวพุทธ วัดควรจะตัดเรื่อง ผลประโยชน์ออกไปได้ไหม อาตมาเป็นพระรูปหนึ่งนะ เป็นพระชั้นผู้น้อย อยากสะท้อนให้ถึงว่าเช่นเรามีสังฆทาน ได้สังฆทานมาเยอะก็แบ่งสรรปันส่วนข้าวสารน้ำปรุงน้ำปลา ช่วงที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมหรือ ไฟไหม้หรือญาติโยมท่านผู้ใดมีฐานะยากจนพิกลลำบาก ก็อยากให้ทางวัดช่วยจัดสรรปัน เขียนไปหน้าวัดว่าตอนนี้ผู้ใดมีความประสงค์ทางวัดมีสิ่งของที่จะบริจาค อาตมาว่าน่าจะมีความ เป็นประโยชน์ตามเจตจำนงผู้ที่ทำบุญนะ ไม่ใช่สังฆทานมารวมเสร็จแล้วก็ไปขายย้อนให้แม่ค้ามาเพื่อเอาเงินมา อย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะว่าอยากให้วัดเป็นที่พึ่งของชาวบ้านหรือชาวพุทธ อยากใช้อยู่จริงๆอยากมองเอาวัดเป็นแหล่งที่จะต้องทำธุรกิจเลย ก็อยากฝากเตือน พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่คณะกรรมการ จนถึงชาวพุทธ ที่เราอยากเอา พระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนายืนหยัดอยู่ในสังคมไทยเรา และก็ไว้เป็นที่พึ่ง ของชาวบ้าน ของประชาชนจริงๆไม่ใช่เป็นพุทธพาณิชย์ ทำอะไรก็หวังแต่ประโยชน์หรือ เป็นที่พึ่งของญาติโยมไม่ได้ อย่างเช่นอาตมาเนี่ย ใครก็ตามที่จะบวชพระอยู่ในใกล้เคียง ที่สำนักที่อาตมาได้สร้างเอาไว้วัดก็ดีสำนักก็ดี ประกาศเลยบอกว่าใครไม่มีผ้าไตรจีวร ถ้าต้องการบวชพระมาขอบูชาได้ บูชาก็5 บาท 10 บาทผ้าไตรจีวรชุดหนึ่งก็เป็นพัน หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาไปฟรีเลย แม้นบางครั้งสถานที่สำนัก เช่น แต่ละแห่งบางทีบางญาติโยม ที่เป็นข้าราชการครูเขาจัดอบรม เข้าค่ายธรรมะอาตมาก็ยินดีมีค่าใช้จ่ายไหมพระคุณเจ้าบอกไม่มี แล้วแต่บริจาคค่าไฟ100 200นิดหน่อยก็ได้ไม่บริจาคก็ไม่เป็นไรวัดเรายินดี ข้าวปลาอาหารหามาแต่ถ้าไม่มีอาตมาก็จะบอกญาติโยม เพราะว่าวัดเราสร้างไว้เพื่อเกิดประโยชน์ให้ได้ทำประโยชน์ไว้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม และเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องสนับสนุนส่งเสริมให้เขารู้หลักผิดชอบชั่วดีหลักการประพฤติตนที่ถูกต้อง ของมนุษย์ว่ามนุษย์ควรจะมีศีลศีลหมายถึงอะไรคุณค่าความเป็นมนุษย์ถ้าไม่มีศีลมนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานเลย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เราเป็นชาวพุทธ เราเป็นคนไทย ช่วยกันเกื้อกูล สร้างสรรค์ปั้นแต่งสิ่งที่ดีงาม คนเราผิดพลาดกันได้ไม่ใช่ว่า คนนั้นไม่ใช่พวกเราพวกเขาผิดพลาดเราก็ซ้ำเติม เกลียดกันชิงชังกันเพื่อจองล้างจองผลาญกันคนไทยแท้ต้องรู้จักให้อภัยมีเมตตา คนเราผิดพลาดได้เขาก็ผิดพลาดได้ด้วยเจตนาไม่เจตนา ให้อภัยกันได้ไหม ดังนั้นแผ่นดินนี้บรรพบุรุษของเรา สละเลือดสละชีวิตเพื่อปกป้องชาติแผ่นดิน เวลามองเห็นต่าง ก็ถือว่าก็ห้ำหั่นกันด้วยอาวุธเมื่อทุก ฝ่ายเห็นน้องข้องใจกันแล้วก็มาอโหสิกรรมสร้างบ้านสร้างเมือง ฉะนั้นที่สำคัญเราอยู่ในจำนวนคนจำนวนหมู่มากศาสนาก็เหมือนกันอาตมาพูดกับญาติโยมเสมอว่าญาติโยมที่มานั่งกับต่อหน้าอาตมานี่จำนวน30ท่านก็ต้องมีบางท่านที่มีครูบาอาจารย์หรือมีหลักการศึกษาธรรมที่แตกต่างกันแต่ไม่เป็นไรนะคุณโยม เราศึกษาธรรมนั้นขอให้เรา ใช้หลักกรรมสูตร10หรือหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าดูก่อนท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าจะไม่ชี้โดยตรงหรือจะไม่พูดสรุปว่าต้องเชื่อพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกท่านทั้งหลายฟังศึกษาไปด้วยในสิ่งที่พระองค์จะพูดหรือเหตุทุกอย่างที่เกิดใน สภาวะความเป็นจริงเนี่ยหรือเท็จก็ตามให้เรารับฟังเอาไว้ก่อนสอบสวนพินิจพิจารณาเราอาจจะมองเห็นต่างหรือสิ่งใดที่เราพิสูจน์ได้ตรงจริตเราเราก็รับอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้เราก็วางเป็นการบ้างเราต้องเคารพสิทธิหรือความคิดเห็นของคนอื่นที่เขาย่อมมีสิทธิในการคิดเห็นที่แตกต่างมีความเชื่อความเรื่องศรัทธาอย่างท่านเราเห็น บุคคลหนึ่งนะฮะ ที่อาตมาบอกว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะเขาเคยประมาทเกี่ยวกับ พญานาคว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งเขาพูดอย่างนั้นก็รุนแรงไปวันนี้ก็ได้สึกออกไปแล้วแต่ก็ยัง เหมือนผีเจาะปากมาพูดนะฮะบางอย่างก็พูดดีแต่บางอย่างเนี่ยเหมือนการทำลาย ความเชื่อของคนอื่นเนี่ยมันเป็นการทำลายความที่เขาศรัทธาอย่างเช่นปุยปีชงเนี่ย ถึงบางท่านเขามีความเชื่อ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเพราะเขาเตือนไว้ว่าลักษณะเช่นนี้อาจจะเป็นอย่างนี้แต่พุทธศาสนาของเราเชื่อกฎแห่งกรรมอยู่แล้วฉะนั้นขอให้เราจะเคารพอะไรศรัทธาอะไรเราก็มีสิทธิทุกคนนะโยมแต่ไม่ใช่ว่าเราเคารพอันนี้ศรัทธาสิ่งนี้คนอื่นไม่เคารพไม่ศรัทธาตามเราคนนั้นโง่คนนั้นบ้าคนนั้น ไม่ถูกต้องอย่างนี้ไม่ได้เราต้องเคารพสิทธิความเชื่อมันเป็นส่วนบุคคลเราต้องเคารพ การอยู่คนหมู่มากต้องพึ่งพาอาศัยกันต้องเอื้อกูลต่อกันต้องถนอมน้ำจิตน้ำใจกันบ้างไม่ใช่ว่าเราดี เราเด่นเรารวยเรารู้มากเราก็ดูถูกคนอื่นที่เขาไม่ได้มี ความรู้มากเท่าเราหรือเขาไม่ได้มีโอกาสมากเท่าเราเราก็ต้องแต่งเติมเสริมสรรปั้นแต่งช่วยเหลือเกื้อกูลถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไปอะไรที่ทำความดีทำไปเถอะโยมจิ้งจกร้องทักเรายังต้องระมัดระวังเลยฉะนั้นการที่ มีความเห็นแตกต่างในความเชื่อเรื่องลัทธิศาสนาประเพณีอันใดที่มันไม่เกินไปนะเราก็ต้องให้สติกันพูดถนอมน้ำจิตน้ำใจกันอย่างมีญาติโยมบางท่านมาถามอาตมาว่าพระอาจารย์ครับผมอยากทราบว่าเวลาทำบุญเนี่ย เห็นบางที่เขาบอกว่าต้องกรวดน้ำถ้าไม่กรวดน้ำมันไม่ถึง ใช่ไหมครับผม ว่ามันไม่กรวดน้ำได้ไหมครับบอกได้ ถ้าโยมไม่อยากกรวดน้ำโยมก็นั่งสมาธิเอา น้ำที่เขาใช้สายใยแห่งน้ำเหมือนเป็นกสิณน้ำเพื่อให้จิตเป็นตัวเชื่อมโยงเพื่อให้เราเกิดสติแล้วเราเมื่อจิตเรารวมแล้วเราอธิษฐานผลบุญที่เราทำนั้นก็ย่อมเกิดอานุภาพเพราะมันเป็นกุศโลบายโยมอย่าไปติดยึดรูปแบบแต่ถ้าเราไม่ได้กรวดน้ำไม่ถึงไม่จริงแค่โยมอธิษฐานจิตทำจิตให้สงบเวลาเราทำบุญจิตนั้นก็จะเป็นอานุภาพอย่างนั้นนั่นเองดังนั้นบางอย่างขอให้เราใช้เหตุใช้ผลใช้ความมีเมตตากรุณาเกื้อกูลกันเถอะเราอาจจะขาดคนอื่นเขาอาจจะเต็มให้เราเราคนอื่นเขาขาดเราก็เติมแต่งซึ่งกันและกันแบ่งปันกันเกื้อกูลกันอยู่ในสังคมโลกนี้เป็นธรรมดาบ้างที่เราต้องเห็นแตกต่างกันฉะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้ก่อนจบรายการอาตมาต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียบไพรัตน์ ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างของ TPI โดยเฉพาะไบโอนอกตอนนี้โควิดก็ระบาดขอให้ท่านทั้งหลายซื้อไว้ติดครอบครัว กันโควิดได้จริงแล้วก็น้ำยาบ้วนปากการเจ็บคอและการไวรัสลงปอดและก็ผลิตภัณฑ์ของ TPI นั้นมีประโยชน์มีทรงคุณค่าก่อนจบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ดวงสาธุมุมีปะบานจงมีส่วนบุญมโนอย่าผลนั้นข้ากระทำละกันบรรดล พระได้กระทำนะบุพการเราได้เป็นดีปิยะทรงคุณคือบิดามาตัวเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลางมีใจชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในทั่วโลกเป็นเกณฑ์คือแค่ใจผู้มีสามสถานโดยกำเนิดสี่และมีคณะอันหนึ่งขันสี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานพวกน้อยกระดานก็ดูจากกันเราได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนมุนกาย ปีใหม่รูพันโคมูเทวันนุกูลปักการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามิการพระโมทนาประสานทวารบุญค่าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจาสมบูรณ์บุญพัดเจริญเจริญเจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชันผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรค ช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค ที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัส ใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัย โดยไม่ต้องผสมน้ำ